กระโดดตบทำอะไรก็ได้ energy เพิ่มตอนนี้หนูลด energy ตัวเองแล้วก็พาลด energy ห้องด้วย
ตบดีๆสิโซ่
โซ่รู้จักคำว่ากระโดดตบไหมว่ามันต้องเอามาลงมาที่นี่
ให้ลงจังหวะด้วย
ทำอะไรกันก็ได้แบบ ไป
วิ่งไล่จับก็ได้อะไรก็ได้
เล่นเล่นกันสองคนเล่นกันทำอะไรก็ได้เล่นกัน
เอายิงฉุบ
ผลัดกันทำท่าน่าเกลียดแล้วทำตาม ไปเร็ว
น่าเกลียดแล้วทำก๊อปเพื่อน
เร็วทำตามอย่างเร็วที่สุด
ตาโซ่ทำใครนำก็ได้ใครนำใครก็ได้ มีเสียงด้วยใช้ท่าทางอย่าเอาแต่หน้า ใช้ร่างกายให้หมด
เสียงด้วยเสียง
เสียงด้วย อีกเรื่อยๆใช้ร่างกายจะให้หมดเลยเลเวลทุกอย่าง
ระหว่างนี้ร้องเพลงไปด้วย I'm lucky I'm in love with my best friend
I'm in love with my best friend. Lucky to have been where I have been.
Lucky to be coming home again.
ต่อต่อต่อ เร็วต่อต่อต่อ
Lucky to have been where I have been. Lucky to โอ้ย no again. โอ้
พอแล้วทุเรศ รักกันรักกันลูก ทำไงก็ได้ เพลงเอาเพลงที่เป็น original มาเลยค่ะไม่เอาอันนี้ ทำยังไงก็ได้ให้อีกฝ่ายหนึ่งมีรอยยิ้มมากที่สุด จะเป็นหัวเราะรอยยิ้มอะไรก็ได้ นะคะเอา original นะคะ
ยังไม่ทำอะไร
ไปเลยลูก
ไป
เล่นไปเลยเล่นสนุกสนุกมั่วๆไป
ร้อง
ไปด้วยร้อง
ด้วยร้องด้วย
ร้องไปด้วย
I keep you with me.
ผลัดกันเอาใจคราวนี้ผลัดกันเอาใจ เอาใจเอาใจ
Life is hard. I'm lucky I'm in love with my best friend.
เต้นรำกันสองคนเต้นรำ
Lucky to be coming
ให้เขาสนุกนะอย่าให้เขาอึดอัดนะ
They don't know how long it takes waiting for a love like this. Every time we say goodbye, I wish we had one
ผลัดกันเอาใจผลัดกันเอาใจ เอาใจเขา
Lucky I'm in love with my best friend. Lucky to have been I have been. Lucky to be coming home again.
เหม็น
I'm lucky we're in love in every way. Lucky to have
ผลัดกันงอนงอ งอนงอ
แกล้งงอนนะแกล้งงอน
แกล้งหนุกหนุกหนุกที่ได้เห็นเขางอ
แล้วก็ใจอ่อน
ใจอ่อนใจอ่อนยอมก็ได้
นี่ไปตามจังหวะของเพลง ไหลไป
ต้องงอนบ้าง
ต้องงอนบ้างต้องงอน
ต้องงอนบ้าง
แกล้งงอนนะแกล้งงอน
ถ้าหายดีแล้วก็แล้วแต่นะ
ถ้าเขาง้อแล้วดีเราหายโกรธได้นะหายโกรธได้
พัก
ผัดกัน โอเค เนี่ยอย่างเงี้ยเขาเรียกเล่นกัน คือต่อให้มันมี blocking มาคุณก็ต้องทำให้มันเป็นแบบนี้ให้ได้อย่างเงี้ยค่ะทำให้มันมีความรู้สึกสนุกในการที่เล่น ตอนนี้มันดูเป็นท่าที่มัน set up ไปหมดเลยเล่นจริงในเพลงเนี้ย หนูอยากจะเต้นรำไปด้วยกันมันทำได้เลยนะ เพราะดนตรีมันส่งให้หนูไปจังหวะนั้นนะคะ มัน แล้วแต่หนูเลยอะค่ะ มันเป็นคนสองคนที่แบบโลกนี้คือสองเราอะค่ะ แล้วเรารักกันสุดๆเลย เราเข้าใจกันสุดๆ เรา รู้ใจกันสุดๆอย่างเงี้ยค่ะ ขออีกทีนะคะ เอาความรู้สึกเมื่อกี้กลับมา
แต่ไปใส่ใน blocking
เอาไปใส่ใน blocking ที่ได้มา
Backing track เหรอคะคุณ
ค่ะ backing ค่ะ
เอาไมค์ด้วยเลยใช่ไหมคะ
ไม่ด้วยก็ได้ค่ะ
กี้มือ
ก่อนเริ่มนะคะ เขารักตัวเองนะ เขาก็รักตัวเองเหมือนกันหัดจะพูดไปเรื่อยๆจนกว่าความรู้สึกมันจะมา
รักตัวเองนะ
เขาก็รักตัวเองเหมือนกัน
พูดไปเรื่อยๆค่ะ
รักตัวเองนะ
เขารักตัวเองนะ
รักตัวเองเหมือนกัน
เขารักตัวเองเหมือนกัน
รักตัวเองเหมือนกัน
เขารักตัวเองนะ
เขาก็รักตัวเอง
รักตัวเองเหมือนกัน
Do you hear me
ไปเลยค่ะ เอาใหม่เอาใหม่อ่ะ
talking Because the world
เอาใหม่ พร้อมเสมอค่ะพี่โซ่เขาขอเป็นแบบนี้ เขารักตัวเองเขารักตัวเองนะไปเรื่อยๆเลย
เขาก็รักตัวเองเหมือนกัน
รักตัวเองนะ
เออ ไปพูดไปก่อนนะ เดี๋ยวก่อนนะ แค่รอดูครู พูดไป
รักตัวเองนะ
เขารักตัวเองเหมือนกัน
รักตัวเองเหมือนกัน
เขารักตัวเองเหมือนกัน
Do you hear me? I'm talking to you across the water, across the deep blue ocean, under the open sky. Oh my, baby, I'm trying.
Boy, I hear you in my dreams. I feel the whisper across the sea. I keep you with me in my heart. You make it easier when life gets hard. I'm lucky I'm in love with my best friend. Lucky to have been where I have been. Lucky to be coming home again. Ooh, ooh. They don't know how long it takes waiting for a love like this. Every time we say goodbye, I wish we had a one more kiss. I wait for you. I promise you I will. I'm lucky I'm in love with my best friend. Lucky to have been where I have been. Lucky to be coming home again. I'm lucky we're in love in every way. Lucky to have stayed where we have stayed. Lucky to be coming home someday.
To the sea, to an island where we meet. You hear the music, feel the air. They put a flower in your hair.
Down the recess, down the tree, moves so pretty. You're I see in the world here, spinning around. You hold me right here, right now. I'm lucky I'm in love with my best friend. Lucky to have been where I have been.
Lucky to be coming home again.
Lucky we're in love in every way. Lucky to have stayed where we have stayed. Lucky to
Lucky to be coming home someday.
Ooh, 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 ooh.